สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนเห็นรูปที่พี่เจมส์ลงในอินสตาแกรมหรือยังคะ feel เหมือนพาแฟนมาเปิดตัวที่บ้านในวันที่ไม่ได้ไปทำงานกัน แล้วพาแฟนมาเยี่ยมบ้านเกิดในต่างจังหวัด แล้วพามาเลี้ยงควายด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างนี้ แล้วพี่เจมส์ก็บอกกับน้องโฟร์ทว่า ตัวเองต้องให้อาหารมันแบบนี้นะ แล้วก็ระวังเขาควายขวิดด้วยล่ะ แล้วดูที่ชุดของน้องโฟร์ทดิทุกคน น่ารักมากและหลังจากให้อาหารควายเสร็จแล้วก็มานั่งถ่ายรูปด้วยกัน อยากเห็นซีรีส์คู่ของพี่เจมส์กับน้องโฟร์ทแบบนี้จัง แล้วดูแคปชั่นของพี่เจมส์ดิโดนเขาควายจิ้มตูดแล้วก็อีกแคปชั่นคุณไร่ทุ่งควายเผือก หลังจากที่ดูรูปที่พี่เจมส์ลงในอินสตาแกรมเสร็จแล้วทีนี้น้องโฟร์ทก็ลงใน ไอ จี ของตัวเองได้เลยค่ะ จะรอดูอยู่นะคะ พร้อมดูแล้วค่ะ